มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้ห่อข้าวใหญ่อีกแล้ว ห่อข้าวใหญ่อีกตามเคยนะคะ มื้อนี้เบียร์เฮ็ดไข่เจียว มีไข่ดาว โอ้ย มีไข่เจียว มีไข่เจียว ทอดไข่ แล้วก็ผัดบักแตง ผัดบักแตงนี่เป็นสิ่งที่เบียร์ชอบโปรดปรานมากที่สุดเลยนะคะ มาค่ะ กินกัน กินคำน้อยๆ อย่ากินคำใหญ่ มันสิแค้น แซ่บเวอร์ คนเห็นบ่ เธอสิกินคำใหญ่ แล้วก็มีอย่างหนึ่งขาดบ่ได้เลย ของดีเมืองอุบล หมูยอ ไผมาอุบล บ่ลองกินหมูยอ คือมาบ่ฮอดนะคะ หน้าม้าเตอ ผู้ฮ้ายแฮง แซ่บ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บตั๊วเนาะ เจ้าของเป็นคนเฮ็ด บ่มีเสียงอันอิหยังเกาะ ก๊อบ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  บอกเอาได้บ่ ก๊อบก๊อบก๊อบ ควักคัก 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 ก๊อบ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  ครับ หมูยออร่อยนะคะ มีหลายร้าน มีหลายแบบ เขาเอิ้นหยังวะ มีหลายเจ้าของเนาะ มีหลายคนเฮ็ด อันที่เบียร์มักที่สุดก็คือตองหนึ่ง อยู่หน้าขนส่งก็มี อยู่หน้าขนส่ง หรืออยู่นครชัยแอร์ก็มีนะคะ ที่จริงเบียร์มีแนวกินหลายเด้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่ทอด แบบ เป็นคนแบบกินหลาย แบบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บบ่แล้วข้าวหั้นนะ แบบตอนเที่ยงเบียร์มักกินก๋วยจั๊บ แต่ว่ามันบ่แล้วข้าวก็เลยไปซื้อข้าวมาคือเก่า แต่ว่าอยู่นี่มันก็ค่อนข้างสิ ราคาอาจจะสูงแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ อันนี้เบียร์ก็ซื้อไก่มา ก็ชิ้นละ 20 บาทเนาะ เบียร์ซื้อมาสองชิ้น แล้วก็ข้าวห่อละ 10 บาทสองห่อ แต่ว่าถ้าซื้ออยู่นี่ก็ไก่ชิ้นหนึ่งก็ 40 บาทแล้ว ไก่ชิ้นหนึ่ง 40 บาท กับข้าวก็อีก 10 บาท ก็ได้แค่ไก่ชิ้นเดียว มันก็บ่อิ่ม มันบ่อิ่ม พี่เบียร์ก็เลยซื้อไก่มาแต่ข้างนอก ซื้อกับข้าวมาแต่ข้างนอกเลย แบบนำข้างหนทางล่ะ เพราะว่ายามมื้อเช้านี่แนวกินเขาเจ้ามาขายนั่น นำตามข้างถนนนั่นหลายแฮง หลาย แล้วแต่เลือกเอาเลย แต่ว่าพี่เบียร์ก็จะมากินก๋วยจั๊บอยู่เซ็นทรัล พี่เบียร์มักก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอุบลก็แซ่บ แซ่บอีหลี ก๋วยจั๊บแบบสำเร็จรูปก็แซ่บ ถูก ซองละ 35 บาทก็ถูก ก็ซื้อไข่ซื้อหยังมาใส่เพิ่มเอา แล้วแต่ผู้ใดสิมักเนาะ เอากุ้งเอาปลาหมึกก็ใส่ก็ได้ แต่อันที่จริงอะ พี่เบียร์บ่มักกินข้าวเหนียว ลาบ ป่น พวกตำบักหุ่ง ตำหยังจั่งซี้ กินกับข้าวเจ้าได้ พี่เบียร์บ่มักข้าวเหนียว เพราะว่าบ่ฮู้ มันหย่ำยาก มันแบบ จักสิว่าแนวใด บ่มัก แต่ข้าวจี่นี่กิน มักอยู่ ข้าวจี่ นั่งตีถมาดกินเลย ก็จักบ่ฮู้ว่าจักสิเฮ็ดคลิปอิหยังลงเนาะ นี่ล่ะ ก็ชีวิตประจำวันของเฮาก็มีแค่กินข้าว กินข้าวแล้วก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วก็เลิกงานก็นอน กลับเมือบ้านก็นอน หนังแทบจะบ่ได้เบิ่ง หนังแบบ ถ้าแบบเปิดผ่านจากในยูทูบเห็นก็เข้าไปเบิ่ง ถ้ามันม่วนก็เปิดยูทูบเบิ่งย้อนหลังจั่งซี้นะ บ่ฮู้ว่าหนังเรื่องหยังเขาเป็นแนวใด เพราะว่าตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวมาเฮ็ดงาน เป็นชีวิตประจำวันของวัยทำงานเนาะ บ่มีว่าไปเที่ยวไปเลาะ บ่มีว่าเบิ่งหนัง เบิ่งละคร เบิ่งแบบไปเล่นกับหมู่กับพวกอิหยังจั่งซี้ มันเบิดวัยแล้ว ถ้ามาเบิ่ง เบียร์ก็มักเปิดยูทูบ แล้วก็มักเบิ่งตอนเขากินข้าว แล้วก็กินข้าวไปนำเขาจั่งซี้ เหมือนเรามีเพื่อนกินข้าวอะไรอย่างงี้ ไม่ค่อยมีเพื่อนกินข้าว ตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่เซ็นทรัลบ่มีหมู่ ไม่มีเพื่อนกินข้าว กินใครกินมัน กินไผกินมัน บ่ได้แบบว่านั่งโซอ้อมวงกันกินตำบักหุ่งซี้ บ่มี หิวตอนใดก็กิน หน้าที่ก็คือขายของ ทำงาน ว่างตอนไหนก็กินตอนนั้น บ่แม่นว่าคนหิวสิตายก็บ่สามารถสิกินได้ เพราะว่าตอนนั้นอาจจะบ่ว่าง อาจจะลูกค้าหลายจั่งซี้นะ พี่เบียร์ก็ฝากกดไลก์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องน้อยๆ ช่องยูทูบช่องน้อยๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ พี่เบียร์จะพยายามทำคลิปออกมานะคะ ออกมาให้ทุกคนได้เบิ่ง ถ้ามีเวลา ขอบคุณนะคะ